เมื่อพูดถึงปฏิทินข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆสามารถสะสมกันได้ เมื่อเวลาผ่านไปปฏิทินจูเลียนซึ่งเป็นปฏิทินที่แพร่หลายในโลกคริสเตียนในช่วงสหัสวรรษแรกและช่วงหนึ่งของสหัสวรรษที่สอง ถือเป็นการพัฒนาจากปฏิทินสาธารณรัฐโรมัน ที่ถูกแทนที่ด้วยปฏิทินจูเลียน แต่ยาวกว่าปีทรอปิคัน เวลาที่ดวงอาทิตย์ใช้ในการกลับสู่ตำแหน่งเดิมเมื่อมองจากโลก ถึง 11 นาที 14 วินาที ผลก็คือปฏิทินจะเลื่อนไปประมาณ 1 วันในทุกๆ 314 ปี ปัญหาเร่งด่วนประการหนึ่งที่เกิดจากข้อผิดพลาดดัง กล่าวคือความยากที่เพิ่มขึ้นในการคำนวณวันอีสเตอร์ ซึ่งสภาแห่งไนเซียในปี 325 ได้ออกคำสั่งให้ตรงกับวันอาทิตย์แรกหลังจากพระจันทร์เต็มดวงดวงแรกหลังจากวสันตวิทย์ ซึ่งในเวลานั้นตรงกับวันที่ 21 มีนาคม ความแตกต่างที่เพิ่มมากขึ้นระหว่างวันที่สภากำหนดกับวสันตวิทย์ ที่แท้จริงนั้นสังเกตเห็นในศตวรรษที่ 8 หรืออาจจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำ และมีข้อเสนอมากมายสำหรับการปฏิรูปที่นำเสนอต่อพระสันตะปาในยุคกลาง แต่ไม่มีการดำเนินการใดๆและปฏิทินจูเลียน ซึ่งแม้จะมีข้อบกพร่องก็ยังคงเป็นปฏิทินอย่างเป็นทางการของคริสตจักร ในการประชุมระหว่างปีค.ศ. 1562-63 สภาแห่งเตรนได้ผ่านกฤษฎีกาเรียกร้อง ให้พระสันตะปาแก้ไขปัญหาโดยนำปฏิทินที่ปฏิรูปมาใช้ แต่กว่าจะหาทางแก้ไขที่เหมาะสมและนำมาใช้ได้ ก็ใช้เวลาอีก2 ทศวรรษหลังจากปรึกษาหารือ และค้นคว้าเป็นเวลานานหลายปี พระสันตะปาเกรกรีที่ 13 ได้ลงนามในประกาศของพระ สันตะปาปาในเดือนกุมภาพันธ์ค.ศ. 1582 เพื่อประกาศใช้ปฏิทินที่ปฏิรูปแล้ว ซึ่งต่อมารู้จักกันในชื่อปฏิทินเกรกอเรียน การปฏิรูปดังกล่าวมีพื้นฐานมาจากข้อเสนอแนะของลุยจิลิลิโอ นักวิทยาศาสตร์ชาวอิตาลี โดยมีคริสโตเฟอร์ คลาวิอุส นักคณิตศาสตร์และนักดาราศาสตร์คณะเยสุอิต เป็นผู้ปรับเปลี่ยนบางส่วน ส่วนที่เหนือจริงที่สุดของการนำปฏิทินใหม่ มาใช้เกิดขึ้นในเดือนตุลาคม ค.ศ. 1582 เมื่อมีการลดวัน 10 วันจากปฏิทิน เพื่อเปลี่ยนวันวสันตวิทย์จากวันที่ 11 มีนาคม เป็นวันที่ 21 มีนาคม คริสตจักรได้เลือกเดือนตุลาคม เพื่อหลีกเลี่ยงการละเลยเทศกาลสำคัญของคริสเตียน ดังนั้น ในประเทศที่นำปฏิทินใหม่มาใช้ วันฉลองนักบุญฟรานซิสแห่งอัสซีซี ในวันที่ 4 ตุลาคม ค.ศ.
1582 จึงตามมาด้วยวันที่ 15 ตุลาคมโดยตรง ฝรั่งเศสได้เปลี่ยนมาใช้ปฏิทินนี้แยกต่างหากในเดือนธันวาคม อย่างไรก็ตาม การดำเนินการตามปฏิทินใหม่นั้นมีความซับซ้อนพอสมควร ประเทศโปรเตสแตนต์และออร์โธดอกซ์ไม่ต้องการรับคำสั่งจากพระสันตะปา ดังนั้น พวกเขาจึงปฏิเสธที่จะใช้ปฏิทินใหม่ ผลก็คือยุโรปที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก เช่นออสเตรียสเปนโปรตุเกสอิตาลีโปแลนด์ และรัฐคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกอย่างเยอรมนี ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วกว่าประเทศอื่นๆในทวีปถึง 10 วัน และการเดินทางข้ามพรมแดนมักจะหมายถึงการเดินทางไปข้างหน้า หรือถอยหลังตามปฏิทิน ในที่สุด ประเทศที่ไม่ใช่นิกายโรมันคาทอลิก ก็เริ่มนำปฏิทินเกรกอเรียนมาใช้ ภูมิภาคโปรเตสแตนต์ในเยอรมนี และเนเธอร์แลนด์เปลี่ยนมาใช้ปฏิทินนี้ในศตวรรษที่ 17 บริเตนใหญ่ และดินแดนของจักรวรรดิอังกฤษก็ใช้ปฏิทินเกรกอเรียนตามในปีคศ 1752 และเผยแพร่ปฏิทินเกรกอเรียนไปทั่วโลก